ออกมาแล้วท่านผู้ชมที่เคารพเที่ยวนี้เป็นเที่ยวตั๋วใบที่สองชิงไหวชิงพริบชิงร้อยแล้วก็ชิงล้านเจ้าแม่คำไหลจะไหลหรือเปล่าเจอกับประเภทปิวสวีไม่มีขับปิวละอองลมตามบทตามพี่ตามพี่กันมาปันทียิบคุณคุณตลบคุณลางน้ำแตกกระเซ็นเป็นผู้ถอยสิงสาราสัตว์ในน้ำหนีไปให้หมดกบเข้ารูหนูเข้าป่า
เอาละครับ
ตั๋วใบที่สองในประเภทขอไข่เนาะ
ครับผม
เจ้าแม่คำไหลนี่จากบ้านวัดสะพังทองครับ วัดสะพังทองหนามแท่ง ตำบล หนามแท่งกันทลมครับ เจอกับประเภท ปิววันวันละครับ
หันหน้า
คำปิวละอองลมขอบคุณหลายเด้อหลานเด้อ
เอาไปตาย โอ้ย
จะเริ่มรุ่งเรื่อง
ให้ได้แฟนงามๆครับ
ให้ได้เป็นผู้คนผู้หูได้สู้ผู้งามเด้อ
ให้ได้แฟนรูปหล่อๆคือกันกับผู้บรรยายไปนี่
ฉั นว่ามีไผพิจารณากับพิจารณาอายนี่ได้ลูก โอ้ยขาดอะไร
หยอกลูกหยอกหลานมันจะก็รุ่นลูก
ผมเจอปีมึงเลยว่าสันว่าเอาละครับออกมาแล้วท่านผู้ชมที่เคารพเที่ยวนี้เป็นเที่ยวตั๋วใบที่สองชิงไหวชิงพริบชิงร้อยแล้วก็ชิงล้านเจ้าแม่คำไหลจะไหลหรือเปล่าเจอกับประเภทปิวสวีไม่มีขับปิวละอองลมตามบทตามพี่ตามพี่กันมาปันทียิบคุณคุณตลบคุณลางน้ำแตกกระเซ็นเป็นผู้ถอยสิงสาราสัตว์ในน้ำหนีไปให้หมดกบเข้ารูหนูเข้าป่า
เอาละครับถือว่าถือคู่อีกคู่หนึ่งในประเภทขอไม่ใช่ขอกินนะครับไม่ขอไข่ขอไข่อย่างเดียวขอขวดขอขวดไม่ต้องการถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันอยู่ถ้ายานออกมาจากเส้นชัย300 เมตร400 เมตรยังไม่ถึงประมาณ100 ถึง 200 เมตรเห็นจะได้ยังคู่ขี้เสมอกันอยู่ยังไม่มีใครดูไม่ออกยังบอกไม่ได้
เอาละครับเขาบอกว่าคนเรานี่ศักดิ์ศรีเป็นหนึ่งไผบ่มีอย่างนี้เป็นแหล่งอย่างเดียวในโลกนี้บ่ฮอนอยู่เดียวเป็นอยู่แต่คนเดียวได้ก็บ่เป็นเมืองบ้านคือดังลูกโขไม่ลำเดียวบ่เป็นป่าแค่บ่หนาโมไม่บ่เป็นดาวด้านดงสั่นแล้วสั่นเร็วเจ้าแม่คำไหลเริ่มไหลขึ้นมาก่อนตามบทตามที่ด้วยคำปิวละอองลมช้าไม่เป็นการนานไม่เป็นคุณเจ้าแม่คำไหลพายหนี
มาแล้วเจ้าแม่คำไหลกัทยานออกมานะครับถือว่าคู่ขี้สูสีกันอยู่ถือว่าหัวเสมอหัวท้ายเสมอท้ายคำปิวละอองลมร่องน้ำน้ำเงินมาแรงเหมือนกันมาแห้งเหมือนกันอย่าฟุบอย่าหนีอย่าหนีเจ้าแม่คำไหลอย่าหนี
เอาละครับกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันมากอดคอใส่ซอกคอแล้วตอนนี้กำลังจะขึ้นส่งจูบแล้วเจ้าแม่คำไหลจะหนีก็ยังหนีไม่พ้นครับปิวบอกว่าจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนพายบกพายเบียดพายเสียพายสีของวังวังวังของวังวังวังคำไหลคำไหลหนีคำไหลหนีคำปิวจี้คำไหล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 ลงอองลง วิดีโอ วิดีโอ
ครับผม กำลังไปให้อยู่ครับ ตบมือให้ฝีพายทั้งสองลำครับสู้กันจริงๆเลยครับพี่
รอเจ้าหน้าที่ดึงเชือกขาวครับ อย่าเฝ้า เจ้าหน้าที่ดึงเชือกขาวขาวสีน้ำเงินครับ ละอองลมครับเฉียดฉิวครับเส้นเรือแล่นผ่า8ผ่า9ครับดูภาพช้าครับตึ๊บ
เอาละครับได้ทั้งสี่ลำแล้วนะครับนี่ทั้งกอทั้งขอ แล้วก็ มีรอบรองต่อไปเป็นรอบชิง